กับผมร้อยโทนิทิศเต้าใหม่ผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลหน่วยฝึกทหารใหม่ในพื้นที่จังหวัดลำปาง มากระทำพิธีเปิดการฝึกและต้อนรับทหาร
และไม่เสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาเป็นลูกผู้ชายไทย พวกกระผมขอให้คำมั่นสัญญา ต่อหน้าผู้บังคับบัญชาทุกๆท่าน และรุ่นพี่ทั้งหลายว่า ตลอดห้วงระยะเวลาที่ได้ เข้ารับการฝึกอบรม จะตั้งใจรับการฝึกอบรมอย่างเต็มสติปัญญา และเต็มความสามารถจนกระทั่งสำเร็จหลักสูตร
มือลง ตามระเบียบ พัก
ลงโทษอย่างหนัก หรือถูกรุ่นพี่ทำร้าย เป็นจริงดังคำร่ำลือหรือไม่ น้องๆทหารใหม่ทุกนาย คงได้ประจักษ์ กับตนเองแล้วว่า ไม่เป็นจริงดังคำล่ำลือ